ปลาหมอคางดำกินได้ไหม และอร่อยหรือไม่ คำถามที่หลายคนสงสัยคือ ปลาหมอคางดำกินได้ไหม และอร่อยหรือไม่ คำตอบคือ กินได้แน่นอนและยังมีรสชาติที่ดีอีกด้วย ปลาชนิดนี้มีเนื้อขาวนุ่มและรสชาติกลมกล่อม ซึ่งเหมาะสำหรับการทำอาหารหลายประเภท เช่นทอด ต้มยำ นึ่งย่าง ปลาหมอคางดำ หรือที่รู้จักกันในชื่อปลานิล ปลาหมอคางดำ กินได้แน่นอน หนึ่งในเมนูยอดนิยมคือปลาทอดกรอบ เนื้อปลาจะกรอบนอกนุ่มใน ทำให้มีรสชาติอร่อย นอกจากนี้ยังสามารถนำมาทำต้มยำได้ ต้มยำ ปลาจะมีรสชาติเผ็ดร้อนและกลมกล่อม สำหรับผู้ที่ชอบอาหารที่มีรสชาติกลมกล่อมและหอมจากสมุนไพร ปลาหมอคางดำนึ่งซีอิ๊วเป็นเมนูที่ไม่ควรพลาด เมนูปลาย่างบนเตาถ่านจะให้กลิ่นหอมและรสชาติที่ดี ทำให้เป็นเมนูที่น่าสนใจอีกเมนูหนึ่งไม่ว่าคุณจะเลือกทำเมนูใด ปลาหมอคางดำสามารถนำมาปรุงอาหารได้หลากหลายและอร่อย ถ้าคุณเลือกปลาจากแหล่งน้ำที่สะอาดปลาหมอคางดำไม่เพียงแต่กินได้ แต่ยังมีรสชาติที่ดี และสามารถนำมาปรุงอาหารได้หลากหลาย ลองนำมาทำเมนูต่างๆ และสัมผัสรสชาติที่อร่อยกันได้เลย แล้วเพื่อนๆชอบเมนูไหนของปลาหมอคางดำ อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะ หากชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะจ้า